อันนี้ การ์ดสีดำ
ใช่การ์ดสีดำเป็นการ์ดพิเศษ ซื้อเวลาอาทิตย์ละ3,000เพชรเลยนุ้ย
โอ้
โอ้นี่ก็ม่วง
หมดแล้ว
โอ้โหขาวโอ้ยทองแต่ว่าไม่ทองแบบลุ้งๆ
มองแล้ว
แต่ก็ทอง
그대가 이곳의 지도자 인가?
โอ้ตัวหานี่
좋다. 이 자리에서 맹세하 지.
ขอทองแบบลุ้งๆได้ไหมอ่ะ
나에 스타로 사 드 슈 발레
มีกิจกรรมมาพี่จะรีบปั้นโอ้
이 관인들을 지키기
เอ้ยนี่
그대의 검이 되어
ลุงไหม
적에 맞서겠다.
ไม่ลุ้งว่ะ ไม่รู้มันก็จะไม่ได้ตัวหน้าตู้
관리 국의 요청으 로 지금 막 도착했습니다.
หลุดไปไกลเลย
침식체 토벌건이라면
สุดท้าย
언제든.
โอ้โหขาวม่วง ไม่นะ8 ครั้ง
<laughs>
โอ้โห เฮ้ยได้แล้ว ว้าว
ยังไม่เห็นลุงเลย
솔 라 코덱 스 세트
เต้
นี่ไงเมื่อกี้ลุง
온! 견습 대마녀 유나 스프링필드 지금 출격합니 다.
เมื่อกี้เท่าไหร่วะ10 10 10แล้วก็8ใช่ไหม
อืม
38 ครั้ง โอ้ เอาไปอวดเรากลุ่มดีกว่าให้คนอกแตกตายเฮ้ยล้างตู้
ล้างตู้ไปเลย
ตัวอเวกว่ะได้แล้วก็ไปปั้นเลย ตัวนี้ อีก2 รอบไป <laughs> ออกตลกเลยนะนี่
เอาด้วยเหรออีกสองรอบ
โอ้ไม่ออกหรอกเฮีย มันใจร้าย อี แต่เขาบอกว่าตัวนี้มันดี skill แม่งเท่ ไปไปไป
เอา ไป